โอ้เมื่อคืนนี้ก็เจ็บจี๊ดเหมือนกันสำหรับเอริกเทนฮากนะครับโอ้โหเฉ่งแมนยูครับบอกว่าโยนชนะทิ้งแบบไม่จำเป็นเลยนะครับ เอริกเทนฮากครับกุนซือของแมนยูเฉ่งลูกทีมที่โยนชัยชนะทิ้งไปแบบไม่จำเป็นเลยครับในเกมที่ทำได้เพียงเปิดบ้านโดนเบอร์ลี่ไล่ตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง หลังเกมครับเอริกเทนฮากก็ให้สัมภาษณ์แบบส่ายหัวครับก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรแบบนี้ครับเขาบอกว่า เป็นการออกสตาร์ทอย่างแข็งแกร่งมีโอกาสมากมายจากนั้นเราก็เสียการควบคุมในช่วงที่สองของครึ่งแรก เบอร์ลี่กลับเข้าสู่เกมแล้วก็มีโอกาสอยู่บ้างครึ่งหลังมันเป็นของเราทั้งหมดและเราเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่จะชนะและเราก็ทิ้งเกมไปในท้ายที่สุดมันน่าหงุดหงิดมากไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยคุณทำตัวเองให้อยู่ในตำแหน่งที่ยากลำบากในช่วงนี้ของหลายๆ ครั้งเราทำได้ดีมากเราต้องเก็บสามแต้มและคลีนชีทเราทิ้งมันไปอีกครั้งในช่วงท้าย เราทำให้ตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่จะชนะด้วยการเล่นฟุตบอลดีๆสร้างโอกาสมากมายและทิ้งมันไปในนาทีสุดท้ายซึ่งมันไม่จำเป็นเลยเอ่อเมื่อถูกถามว่ามันเป็นความโชคร้ายหรือว่าเรื่องของสภาพจิตใจกันแน่ครับทางเทนฮากบอกว่า ทั้งคู่นั่นแหละโชคร้ายและเราก็ไม่ได้มีโชคกับผู้ตัดสินในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเราเสียจุดโทษมากมายครั้งนี้มันก็เหมาะสมดีแต่ไม่ใช่กับครั้งอื่นๆหากคุณบอกว่าอารอนวันวิสก้าทำเสียจุดโทษในนาทีสุดท้ายเนี่ยแล้วทำไมอเลฮันโดร กานาโชไม่ได้จุดโทษความสม่ำเสมอมันอยู่ตรงไหนล่ะ เราต้องส่องกระจกเราทำผิดพลาดแต่คุณก็ต้องรับผิดชอบและพวกเขาควรเข้าใจว่ามันมีความหมายยังไงสำหรับทีมและผู้จัดการทีม อันนี้คือสิ่งที่เอริกเทนฮากนะครับได้เปิดใจหลังเกมเมื่อคืนนี้ที่แมนยูทิ้งชัยชนะแบบไม่จำเป็นเลยนะครับ จากที่จะชนะอยู่แล้วครับแต่โดนเบอร์ลี่ฮึดขึ้นนะครับไล่ตีเสมอเป็น หนึ่งหนึ่ง กลายเป็นว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเหนื่อยเลยครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ครับ โอ้โหฟอร์มก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับแล้วก็อนาคตของเทนฮากเองก็ไม่แน่นอนนะครับ ทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม